ถ้าเราใช้ตัวนี้ผมว่ามันไม่ได้ระวังอะไรคือใช้แบบสบายใจอ่ะไม่ต้องไปกังวลว่ามันจะเป็นใบมากใบน้อยอย่างเงี้ยประมาณนี้
ครับ อืม
ที่ใช้มานะ
การที่มันจะไม่ออกดอกหรือกลายเป็นใบอะมันเกิดจาก อะไรบ้างครับ
บางที มันอายุมันการใช้สารมันก็ต้องสำคัญนะครับเวลาเราใช้มากเกินมันก็จะไม่ดี
อ่า
สารทางดินทางใบก็แล้วแต่ถ้าเราใช้มากเกิน มันก็จะไม่ดีมันต้นมันก็จะน็อกไป
อ๋อ
ทางใบเหมือนกันถ้าใช้เราใช้มากก็ฉีดมาก ใบมันก็จะร่วงเยอะมันก็จะไม่ออกมันก็จะเป็น
การดูใบว่าถ้าเกิดดูไม่เป็นเงี้ย
มันถ้าเราดูไม่เป็นเราก็นับวันลาดเลยครับ
อ๋อเอาน้ำมันราดเอา
ครับนับวันลาดก็นับไปเลย
กี่วันครับ
นับไปประมาณสัก15 ถึง 18 วันนี้ครับ
สมมุติเราล่าสารวันที่1เงี้ย
ใช่ครับ
15วันที่18นี่ต้องเริ่ม
ครับเราเปิดแต่ดอกรอบแรกแล้วครับ
เปิดตาดอดละ รอบแรก
ครับ
แล้วหลังจากนั้น
จากนั้นก็อีกประมาณสัก5 วัน ไม่เกิน7 วัน
อ๋อ
แล้วก็เปิดรอบสอง
ครับ
ครับ
สูตรการใส่ของพี่
ก็เหมือนเดิมเหมือนรอบแรกครับ
ก็ น้ำ
ก็ใช้น้ำก็ออนซอนฮิวพลัสกล่องหนึ่งแล้วก็น้ำ1,000 ลิตร
อ๋อกล่องหนึ่งต่อน้ำ1,000 ลิตรแบบเข้มข้นหน่อยนะก็ใส่เข้าไป5
ใช่ครับ ใช่ครับ
วัน 7 วัน
ใช่ครับ
ฉีดไปแค่สองครั้ง
ฉีดไปต้น ผมปกติผม3 ครั้งหรือ4 ครั้งผมจะฉีดเนี่ยเพราะมันได้ไม่แน่ใจเพราะว่ามันฉีดไปแล้วมันจะได้ดึงช่อดอกด้วย
ครับ อ๋อ
แล้วดอกก็ใหญ่ด้วยถ้าเราฉีดไป ประมาณสัก3-4 ครั้งเนี่ยมันก็จะช่อมันยาวของก็พอ
ครับ
ครับไม่ต้องไปใช้ตัวอื่นดึงมัน
ดึงแล้วไม่ออกหรืออะไรเงี้ย
ที่เราสะสมไว้ทางสะสมต้นไม่พอเพียงมันอาหารมันไม่พอเพียงมันก็จะออกไม่เสมอก่อนที่เราจะทำเราก็ต้องฉีดสะสมหลายๆรอบหน่อย
อ่า อ๋อ
พูดถึงว่าผมอย่างผมทำเนี่ยผมจะฉีดสะก่อนทำผมจะฉีดสะสมอาทิตย์ละครั้งเลยเดือนต่อเดือนสุดท้ายนะ
อ๋อแล้ว
ที่ก่อนจะทำทางดินก็ไม่ได้ใส่
ทางดินนะครับใส่ไหมครับ
ที่ผมทำมาชุดหลังนี่ผมไม่ได้ใส่824ช่วยทางดินเลย
824
ครับไม่ได้ใช้เลยคือจะใช้แต่เคมเอ็นซีอย่างเดียว
ปกติถ้าเขาใส่ แต่เมื่อก่อนใช้
เมื่อก่อนใช้ครับ
อ๋อ แล้วมันไม่ค่อยเห็นผลแล้วครับหรือมันทำให้ดินมันเสีย
คือมันไม่ใช่หรอกครับมันแพง
อ๋อ <laughs> เออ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 
<laughs> ที่ไม่ใช้คือมันแพงตอนนี้นะปุ๋ยมันแพง
เออ แต่ เออ
เราก็เอามาเอาทางนี้ช่วยเอา
อ๋อพอใช้ออนซอนมามันในสายตาของพี่อะสมมุติอะเคยใช้10เนี่ยต้นทุน10อย่างเงี้ยตอนนี้มันประหยัดไปบ้างไหมครับ
ต้นทุน10ตอนนี้ประหยัดมันก็อยู่ประมาณ7หรือว่า6นี่ประมาณเนี้ย
อ๋อค่าเฉลี่ยนะ
ครับประมาณนี้ครับค่าใช้จ่าย
30%ก็ถือว่าเยอะ 40%
ใช่ครับ ถ้ามันออกดอกเสร็จแล้วเราก็บำรุงดอกไป
ครับ
ฉีดบำรุงดอกไปครับพอเริ่มบานสัก10%เนี้ยแล้วก็ ฉีดล้างหนอนสักทีหนึ่ง
ฉีดล้างหนอนก็เคมีหรืออะไรก็ไปแล้วช่วงนั้นมีออนซอนเข้าไปเกี่ยวข้องมั้งครับ
แล้วเราก็ปล่อยบานเลยครับ ช่วงนั้นถ้าเราฉีดได้ครับฉีดออนซอนฮิวพลัสได้แต่ว่า
ช่วงบำรุงดอกแล้วครับ
ใช่ครับ
อืม
บำรุงดอกใช้แต่ใช้หลักตาน้อยลงได้
สูตรของพี่ใช้ฮิวพลัสอย่างเดียว
ใช่ครับ
จนมันออกติดลูก
ใช่
อ่า
จนมันดอกบานเริ่มบานอ่ะเริ่มบานแล้วก็หยุดใช้
ครับ หยุดทุกอย่างเลยครับ
ใช่ครับปล่อยให้มันบานให้มันหัวเท่าไม่ขีดแล้วเราก็เอาใช้ตัว
รัด
ฟ้าเขียวอ่ะ
ครับ
ฉีดต่อได้เลย
ออนซอนฉีดต่อได้เลยอัตราส่วนก็เหมือนเดิม
ใช่ ใช่ครับ
1 ขวดต่อน้ำ 2,000 ลิตร
หนึ่ง ใช่ครับ
ใส่ไปเลยยันเก็บเกี่ยวเลยไหมครับ
แยกเก็บเกี่ยวครับตัวนี้